วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา
ขอเรียนว่าวันนี้ เป็นวันคล้ายวันสวรรคต แห่งพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ มีจำนวนลูกเสือเนตรนารีและผู้บังคับบัญชาร่วมประกอบพิธีประมาณ 1,500 คน
ยานรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือสร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือเชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือสร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง
ลงพระแผนให้ลืมเพราะเป็นกิจกรรมที่ได้ปลูกฝังค่านิยมพื้นฐานสำหรับเด็กและเยาวชนในเรื่องความมีระเบียบวินัยความซื่อสัตย์สุจริตความอดทนรู้จักใช้เวลาว่างมาเป็นประโยชน์และสร้างความสมานสามัคคีในหมู่คณะและเยาวชนลูกเสือทั่วโลก
ชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือสร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง
สวัสดีค่ะ ผู้อำ ลูกเสือจากวิทยาลัยเทคนิคสตูลค่ะ
วันนี้เป็นวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าตรงกับวันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปีค่ะ
วันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ ที่ได้มาทำความดี
รู้สึกภูมิใจค่ะภูมิใจค่ะ
ค่ะการที่เราทิ้งขยะลงในป่าชายเลนนะคะ จะเป็นการทำลายระบบนิเวศไปในตัวด้วยค่ะ แล้วขยะจากป่าชายเลนตรงนี้ก็จะไหลลงทะเลด้วยค่ะ
อยากให้ทุกคนช่วยอนุรักษ์เก็บขยะ แล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยกันรักษาป่าด้วยค่ะ
ขอให้เพื่อนๆทุกคนทิ้งขยะให้เป็นหลักเป็นแหล่งนะคะ เพราะว่าจะได้อนุรักษ์ป่าชายเลนของเราไว้
ลูกเสือรำลึก ลึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือ สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง